พามาพักโรงแรมออนเซ็นที่ Onsen at Moncham ที่นี่อยู่ท่ามกลางภูเขาและวิวธรรมชาติที่งดงาม บรรยากาศเหมาะแก่การมาพักผ่อนมาก เดี๋ยวเข้ามาดูห้องพักกัน ให้ความรู้สึกเหมือนมาเรียวกังญี่ปุ่นเลย มีโต๊ะนั่งดื่มชาพร้อมขนมให้ด้วย ของใช้ภายในห้องทุกอย่างก็เป็นสไตล์ญี่ปุ่นทั้งหมดค่ะ โรงแรมเตรียมชุดยูคาตะสำหรับครอบครัวไว้ให้ น่ารักมาก มาดูห้องน้ำกัน พื้นที่กว้างดี และตกแต่งเป็นสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ นอกจากนี้ยังมีอ่างแช่ตัวที่นอกระเบียงด้วยค่ะ แช่น้ำไปดูวิวธรรมชาติไปได้เลย พามาดูห้องอาหารเช้าต่อค่ะ ให้ความรู้สึกเหมือนมาร้านชาญี่ปุ่น โรงแรมใส่ใจเรื่องการจัดวางอาหารดีค่ะ มีรวงผึ้งสดให้ทาน มาดูมื้อเช้ากันค่ะ จัดวางมาเหมือนของคนญี่ปุ่นแท้ๆเลย โรงแรมทำขนมได้น่ารักดีค่ะ ทุกอย่างที่นี่ตกแต่งเป็นญี่ปุ่นทั้งหมด ใครที่คิดถึงญี่ปุ่นลองแวะมาพักผ่อนที่นี่นะคะ